เริ่มลายง่ายๆก่อนก็แล้วกันค่ะ เอาเป็นลาย นี้ก่อนละกันเนาะ อันนี้ก็จะเริ่มใช้จากสี เลือกมาสัก3สีค่ะ นี่เนาะจะมีสีม่วง สีอมส้ม แล้วก็เป็นสีออกเทานะคะ หรือขาวก็ได้ ที่เป็นเบสของสีนี้นะคะ กิฟจะใช้3สีนี้ ลงไปก่อนเลย ไม่ใช่ สีส้ม สีนี้ค่ะ โทนส้มเนาะ อันนี้จะเป็นตัวเบสของลายแรกนะคะ แล้วก็ อย่างตัวนี้ค่ะ glitter ที่ใช้จะใช้เป็น glitter ขวดค่ะ ในนี้จะมี glitter อยู่2แบบ ก็คือจะมีที่เป็น ตัวนี้ตัว ที่เป็นแม่เหล็ก เนาะต้องทำยังไง ต้องทำอย่างนี้ ส่วนตัว glitter ใหญ่อะค่ะ กิฟจะใช้จากขวดเลย ที่เป็น ตัว glitter เม็ดใหญ่ๆ จึ๊บ จึ๊บ โอเค เริ่มเลยนะคะ กิฟจะเริ่มจาก ลงสีเป็นส่วนเป็น part ใหญ่ๆก่อน ตกไหมอะ ประมาณเห็นไหมเนาะ หรือถ้าคิดว่าสีมันอันนี้ไปก็อยากให้สว่างก็เพิ่มเป็นโทนขาวก็ได้ค่ะ แต่รอบนี้กิฟจะใช้เป็น Glow Fit ซะเยอะนะคะ เพราะว่าจะได้ใช้แบบพวกแซมแซมพวกผงขัดเข้าไปตรง base ด้วยค่ะ ถ้าเห็นชัดๆ มันในกล้องมันเห็นไม่ชัดอะมันจะมีพวกแบบ base ที่เป็นผงขัดอยู่ด้วย อุ้ย มันก็จะแบบมันก็ค่อนข้างจะแห้ง โอเคเนาะ พอได้มาแล้วกิฟก็จะ ใช้ผงขัดค่ะ อาจจะใช้สีโทนเดียวกับ สีที่เราใช้ก็ได้ค่ะ ลงไปนิดนึง ขัดลงไปเลย เพราะว่า ไม่ต้องทั่วนะคะ แค่แบบนิด อาจจะมุมมุมนิดหน่อย ในนี้มันเห็นไม่ชัด เห็นหรือเปล่าเอ่ย พอเห็นไหมคะ เราจะแบบขัดไปนิดๆ
พอทาปุ๊บเราก็อบเขา พออบก็เอาออกมาขัดผมได้เลยไม่ต้อง
ใช่ ไม่ต้องท็อปค่ะ มันก็จะขัดได้ แล้วเราก็ ใส่ทับไปอีกชั้นหนึ่ง แต่รอบนี้ก็เดี๋ยวเราจะเพิ่มเป็นตัว หรือว่าซูมเข้ามา ไม่ แต่รอบนี้กิฟจะเพิ่มเป็นสี นี้ค่ะ AD 11 เป็นสีแม่เหล็กค่ะ เพิ่มไปนิดนึง เอาเขาแทรกเข้าไปนิดนึง ขออนุญาตใช้จากขวดเลยแล้วกันเนาะ นิดนึง เห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้ค่ะ แล้วอาจจะใช้แม่เหล็กในการช่วยดึงสีมาขึ้นมานิดหน่อยค่ะ ได้ไหมจะ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเพิ่ม แล้วตอนนี้เราจะเพิ่มพวกนี้ผงขัดไปก็ได้อีกขั้นหนึ่ง แต่ว่า ขัดผงไปหนึ่งรอบแล้วค่ะ แต่รอบนี้กิฟจะใช้ผงขัดผสมกับ mixing นิดนึงเนาะ จะไม่ใช้เป็นผงขัด จะใช้ให้มันออกมาเป็นแบบ glitter วิงวิงแทนนะคะ มันแบบ ใช้เป็น pigment แทน จะใช้อันนี้แล้วกันเนาะ ทำไม่ทันแจ้งได้นะคะ
EDM แน่
ใช่ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถขัดผงได้เลยค่ะ อันนี้กิ๊บจะใช้เป็น glitter เป็นผงขัดผสมกับ mixing นะคะ ลงนิดนึง เพิ่มประกายสี เนาะ แล้วก็ลงเป็น glitter อันนี้จะลงให้มันเป็นก้อนๆเลยนะคะ แบบไม่ต้องเกลี่ย
คือผงขัดใช่ไหม ใช่ค่ะแล้วก็ลง
ประมาณนี้ค่ะ ลงให้เป็นก้อนเลยก็ได้ค่ะ สูงๆ
ขัดผงแล้วก็ top
อันนี้กิ๊บจะใช้ไฟฉายล็อกก่อนนะคะ เพราะว่าอยากให้มันเป็นนูนๆนะคะ แทนที่เราจะใช้ builder ใช่ไหมคะ เราก็ใช้ตัว glitter สร้าง texture ให้มันนูนๆ อย่างเช่น สมมุติว่าอย่างถ้าเห็นชัดก็จะเป็นนิ้วกิ๊บอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ย มันก็จะแบบ ค่อนข้างนูนตรงเนี้ย เพิ่มได้เลยค่ะ เอาเท่าที่ชอบ แต่พยายามไม่ให้เขาไปรบกวนตรงสีพื้นที่เราลงรอบๆนะคะ ยังพอเว้นช่องว่างให้เห็นสีพื้นบ้าง ไปเลย ชึบ ประมาณนี้ค่ะ ทาไว้แบบตรงกลางๆก็ได้ค่ะ ไอ้ตรงสีลูกแก้ว มันจะได้เวลามีเอฟเฟกต์มันจะได้แบบไฟมันบัง มันจะได้แบบเห็นชัดๆตรงกลาง ของกิ๊บจะใส่ตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นแม่เหล็กอะค่ะ จะใส่ตรงกลางๆ แล้วก็เอา glitter มารอบ ไม่ ตรงนี้ค่ะ พอเอา recap ใหม่เนาะ ชั้นแรกอะค่ะ จะเป็นทาสี พื้นก่อน ผสมเสร็จแล้ว แล้วก็อบใช่ไหมคะ อบเสร็จแล้วออกมา มันก็จะสามารถลงผงขัดได้เลย พอลงผงขัดเสร็จ เราก็ลงสีไปอีกรอบหนึ่ง ให้ตัวผงขัดนะคะ มันเป็นเหลือบอยู่ข้างใต้ มันจะเห็นแบบ เห็นเหลือบๆอยู่ข้างใต้เนาะ เสร็จแล้วก็พอลงชั้นที่2เราก็จะลงสีอีกรอบใช่ไหมคะ แต่ชั้นที่2เนี่ยเราจะแอด ตัว สีที่เป็นแม่เหล็กลงไปด้วย เพื่อให้มันมีเอฟเฟกต์เหลือบ เสร็จแล้วเราก็อบ พอเป็นชั้นที่3 กิฟก็จะเพิ่ม จะหลายชั้นหน่อยนะคะ <laughs> ชั้นที่3 กิฟก็จะเพิ่มเป็นตัว glitter เนี้ยค่ะ แล้วก็ทำเป็นนูนไปด้วยเลย ก็จะได้เป็น texture แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว ด้วยความที่ไอ้ชั้นที่เป็น glitter อะค่ะ มันไม่ได้แห้ง เราไม่สามารถขัดผงขัดข้างบนได้นะคะ กิฟก็จะใช้ top สำหรับผงขัด ใช้ตัวนี้เพิ่มความนูนเข้าไปอีก
ตัวไหนไม่มี AD แล้ว ตัวลูกแก้ว ตัวลูกแก้วอะ
โอเค อันนี้อาจจะต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวที่มันเราทำนูนเพิ่มไว้เนี่ยเดี๋ยวมันจะลง นี่ค่ะ แล้วก็ พอ เมื่อกี้ลงเป็น glitter ใช่ไหมคะ แล้วกิฟลง top ด้วย Clear Fit แล้วเดี๋ยวจะใช้ผงขัดอีกสีหนึ่งค่ะ ที่เป็นค่อนข้างจะ metallic เนาะ เอามาขัด เอาใช้สีอะไรก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเป็น metallic ก็ได้ค่ะ นิดนึงเอามาลงให้มันดูตรงนี้ค่ะ ตรงที่มันนูนๆ ตรงที่นูนที่สุดอะค่ะ แต่ไม่บัง glitter นะ อะไรก็เอาสีอะไรก็ได้ค่ะ ที่มันแบบ ที่จริงใช้เป็นสีเดิมก็ได้ค่ะ แต่ว่าที่กิฟใช้เป็นสีจะใช้เป็นสีเงิน เพราะว่ามันจะได้ดูตัดกับสีพื้นที่เราลงเนาะ มันจะได้ดูป๊อปขึ้นมา ถ้าเราใช้สีที่มันใกล้เคียงกันนะคะ มันก็จะดู smooth ไปในทางเดียวกัน ใช่ มันจะได้แบบ จะลงไปตรงนี้ จะลงไป นิดนึงตรง ปลายๆตรงนี้ จิ้มจิ้มไม่ต้องเยอะนะคะ ผงขัดลงเบามือนะคะ เยอะไปเดี๋ยวมันจะปิดลายที่เราทำไว้ทั้งหมด ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ top ได้เลย หรือว่าถ้าใครอยากให้นูนกว่านั้นก็เพิ่มนูนได้นะคะ แล้วก็ top ได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะลายแรก ใช้เวลาน้อยมากเก่งมากค่ะทุกคน <laughs> บางคนว่ายังไม่เสร็จค่ะ ได้ไหมคะ หลังจากนูนเรา top แล้วก็ลงผงขัดค่ะ ผงขัดนิดนึงตรงเนี้ยค่ะ กิ๊บจะลงเป็นช่วง ตรงนูนๆที่สุด แต่ว่าไม่ได้ลงทั้งหมดนะคะ ลงแค่เป็นบางช่วงให้มันยังเห็น glitter ข้างล่างด้วยอะค่ะ